รสชาติไงครับ โอเคดีมากครับร้อนไหมครับ
รสชาติ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครัวแมวทองนะฮะวันนี้เป็น EP ที่2นะครับเราจะทำเมนู basic นะครับก็คือผัดกะเพรานั่นเองนะฮะจะทำกะเพราธรรมดาก็คงแบบว่าธรรมดาไปเรื่อยเปื่อยไปนะฮะวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาให้ได้ร่วมสนุกกันนะฮะร่วมชะตากรรมดีกว่าพูดแบบนี้ดีกว่าขอเชิญgoldencat LOSSANTOSครับผม โอ้โหเหมือนเยอะนะครับ
ครับคนเยอะดูคือLOSSANTOSมานะฮะก็มี FC มาด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักแข่งที่มี FC คอยติดตามอยู่เสมอนะครับ
นะครับวันนี้เราก็นอกจากจะทำกะเพราแล้วเราก็มีเกมมาให้เล่นนะครับคือเมนหลักของเราวัตถุดิบของเราเนี่ยก็คือกะเพรานั่นแหละนะฮะแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเราจะต้องจับฉลากเอานะครับว่าเราจะได้ส่วนผสมอย่าง basic ก็เป็นหมูสับนะฮะกะเพราหมูสับก็ใครก็ทำเป็นนะฮะแต่ว่ามันจะมีอย่างอื่นที่แปลกนะฮะอย่างเช่นไข่มุกนะครับผมไข่มุกไข่เต่าครับผมยังชิบหายไม่พอมีไข่ปิ้งนะฮะ
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งนะฮะแล้วก็มีตูดไก่ด้วยนะครับรวมไปถึง
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงกะทินะฮะน้ำปลาร้านะครับน้ำผึ้งนะฮะไม่น้ำผึ้งธรรมดาครับน้ำผึ้งเรือเสือผึ้งป่าด้วยครับอันนี้แล้วก็นมข้นหวานนะครับดีวัวหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับดีวัวฮะ
โอ้โหเพิ่งซื้อมานะฮะอยากจะบอกว่าไปเดินตลาดซื้อของพวกนี้มานะครับแม่ค้ายังถามเลยว่าพวกมึงเอาไปทำอะไรกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราจับเลยดีกว่านะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเลขหนึ่งอ่ะคือเลขดีของดีจะอยู่เลขหนึ่งส่วนเลขอื่นก็ชิบหายตามกันไปนะครับอันแรกเป็น
พวกเนื้อ
เลขสอง
อันแรกจะเป็นส่วนพวกเนื้อพวกอะไร
ส่วนประกอบ
ส่วนประกอบLOSSANTOSได้เลข2มี2
แล้วตามผมกะเพราจะมาผัดกับอะไรนะครับอ้าวผมได้เลขหนึ่งผมได้เลขดีโอเค
โอ้โห หมูสับ โอ้โห
กูรอดอันที่สองเป็นเครื่องปรุง
เครื่องปรุง
เดี๋ยวจับอีกใบหนึ่งครับผม
เลขสอง
งานหยาบนะฮะบอกเลยผมจับนะครับได้อันแรกหนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่าจะดีนะครับถ้าอันต่อมาเฮียนะครับผมต้องเป็นหนึ่งเท่านั้นโอ้โหเฮียเลยครับผม
งานหยาบครับ 3 ครับโอ้โหนะครับต่อไปจะเป็นวาง
ได้สาม
top นะฮะกะเพราคู่กับ
ไข่ดาว นั่นคือ basic
basic ครับ
บ้านๆใครๆก็กิน
ก็คือใครได้เลขหนึ่งก็ได้ไข่ดาวครับ
LOSSANTOSจับก่อนนะฮะ
เลขสาม
อ้าวได้เลขหนึ่งครับ
โอ้โหได้ไข่ดาวสุดยอด
ได้ไข่ดาว
งั้นผมจะทำเมนูของเพียววี่ก่อนแล้วกันเชฟก็คือเป็นผมนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปทำอาหารแล้วกันโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับเชฟ blackcat นะครับวันนี้นะฮะก็จะมาทำหน้าที่เป็นเชฟนะครับเมนูแรกนะฮะตามสั่งมาก็จะเป็น131นะครับก็ค่อนข้างดีหน่อยนะครับ1นั่นคือ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ
หมูสับส่วนเครื่องปรุงนะฮะคือดีวัวมีน้ำมะนาวมีกะทินะครับแล้วก็น้ำปลาร้านะครับตามด้วยไข่ดาวขั้นตอนแรกนะครับเราจะใส่กระเทียมนะครับเราไม่มีมีดเราก็จะเอามือปอกเอานะครับ ทุบ กระเทียมนี้นะครับปลูกอยู่ที่ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ปลูกอยู่ตรงแถวเทือกเขาที่มีภูเขาไฟนะครับ
อ้าวไม่ใส่น้ำมันเหรอ
มันเป็นสูตรของเชฟครับคุณอย่าเถียงสิครับ
โอเคโอเค
ส่วนนี้ก็ใส่น้ำมันกุ๊กนะฮะไม่ได้เข้าสปอนเลยนะครับก็บ้านผมใช้นะครับ
แต่ถ้าจะเข้าได้ไหมครับ
เข้าได้ครับก็
เข้าได้ก็ต้องเข้าเข็มด้วยนะครับ
โอ้โหนะฮะ ตอนนี้เราก็ผัดกระเทียมนะครับพริกนะฮะเด็ดเอาอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีมีดครับเด็ดเอาเลยง่ายดีนี่ครับเป็นหมูสับนะครับ เราก็จะผัดให้หมูสุกก่อนนะครับเพราะว่าหัวข้อของเพียววี่นั้นนะฮะจะเป็นส่วนผสมของดีวัวนะฮะผมไม่รู้ว่ารสชาติจะออกเป็นยังไงนะ ดูหน้าตาน่าอร่อยจากนั้นนะฮะทิ้งไว้สักพักนะครับด้วยไฟอุณหภูมิที่พอประมาณนะครับเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมนะฮะตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มเนื้อวัวนะครับดีวัวเข้มข้นนะครับเราก็จะเหยาะไปพอประมาณนะฮะสีสันสดใสนะครับเป็นเขียวๆเลยดีวัวนี้ก็เป็นส่วนผสมที่แบบกรองออกมาจากขี้วัวนะครับ จะเป็นขี้อ่อนนะฮะซึ่งเป็นน้ำดีแบบว่าพลอยย่อยอะฮะโอเคหลังจากนั้นนะครับก็กะทินะครับกะทินี้นะฮะเป็นของอัมพวานะฮะ ใส่กะทิลงไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเป็นกะทิแท้ 100% นะครับกลิ่นนี้ออกแบบเหมือนแบบนมเลยนะต่อไปนะครับเราก็จะมาใส่พวกน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้านี่คือเราใช้ของไม้ไทสันไม้พิรมพร คือรสชาติตอนนี้นะก็จะมีความขมของดีวัวแล้วก็ความมันของมะพร้าวนะครับเราก็จะเติมน้ำปลาร้านะฮะเพิ่มความกลมกล่อมนะฮะให้กับกะเพราของเราโอ้โหน้ำปลาร้าเขาเข้มข้นมากงั้นเราก็จะผสมนะฮะ โอ้โหไม่รู้ว่าจะขี้แตกกี่วันนะ <laughs> ดูทรงแล้วอร่อยปะเนี่ยจากนั้นก็ทิ้งไว้สักประมาณ5นาทีแล้วกัน
A few moments later.
โอเคครับตอนนี้ก็เนื้อก็สุกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอากะเพรานะฮะเอาลงไปนะครับตามด้วยน้ำเปล่านิดนึงนะฮะ เราก็ผัดให้เข้ากันนะครับ กลิ่นนะฮะ ผมว่าถ้ามันอร่อยนี่คือมีใครจะซื้อกินไหมพร้อมเสิร์ฟ เหมือนลาบหมูเลย <laughs> นี่ครับจานนี้นี่เองนะครับทำโดยเชฟกระทะเหล็กต่อไป on top ด้วยไข่ดาว on top ด้วย
ไข่ดาว
ไข่ดาวนะครับขอตั้งเมนูนี้ชื่อว่ากะเพราขี้วัวไข่ดาว ครับเดี๋ยวพี่เป็นรู้สึกยังไงครับที่จับได้รางวัลผัดกะเพราดีเด่นคือถ้าคุณเลือกเครื่องปรุงถูกนี่คือจะอร่อยมากเลยนะฮะนี่ดูครับสี
ดีใจนะครับตอนที่จับได้หมูสับนะครับแต่เสียใจที่หายเลยที่มันรู้ว่ามันเครื่องปรุงมันเป็นพวกปลาร้าพวกดีบัวครับคือมันเป็นอะไรที่ผมไม่กินเลยสักอย่าง
ครับแต่คุณก็ต้องลองชิมนะฮะลองชิมนะครับ
ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะลองชิมเฉย
เท่านี้นะ
รสชาติไงครับ
กลิ่นปลาร้าแบบ
คุณไม่ชอบปลาร้าใช่ปะ
ไม่กินผมไม่กินเลยอะไรที่มันมีปลาร้าเนี่ยผมไม่แบบผมไม่ยุ่งอ่ะเหมือนยาเสพติดสำหรับผมอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
พวกปลาร้าเนี่ย
เดี๋ยวยังไงก็จะห่อกลับบ้านนะครับคือเราไม่ทิ้งนะฮะคือเราก็ยังไม่กินข้าวเลยตอนนี้
เอาไปให้เมียกินได้ไหมครับ
<laughs> เมียคุณใช่ไหมครับโอเคครับได้ครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวจะเป็นเมนูที่2นะครับ
ครับผมเมนูที่2นะครับซึ่งเป็นเมนูของเราสัตว์โต๊ดนะครับได้เบอร์223นะครับคืออันนี้ว่าเฮี้ยแล้ว
คือ
<laughs> อันต่อไปเฮี้ยกว่ามากนะครับบอกเลย
โอเคครับต่อไปนะฮะจะเป็นเมนูของลอสซานโตสนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะใจเย็นๆนะครับได้กินทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมไปก่อนเลยของน้องลอสเราก็จะจัดให้อร่อยที่สุดนะครับเป็นน้องรักมากนะครับโอ้ขี้เกียจปอกครับเราก็เอาเปลือกไปเลยกันของลอสซานโตสนะครับก็จะเป็นเมนูที่เรียกได้ว่าเป็น full course นะฮะคือเขาจับหมายเลขที่ดีที่สุดตอนนี้กระเทียมนะครับกำลังเรียบร้อยนะครับเราก็จะใส่พริกลงไป นี่เป็นพริกที่ปลูกจากสวนลุงพลนะครับก็ไปเด็ดมา ส่วนผสมหมายเลข2นะครับตูดไก่นะครับนี่ฮะเราก็เป็นตูดไก่ลงไปเลย ส่วนเครื่องปรุงนะครับมีน้ำผึ้งนะครับ โอ้โหตามด้วยนมข้นหวาน
เป็นเบาหวานพอดีอ่ะ
นี่ฮะบีบแล้วก็มีกล้วยครับคือโรตียังต้องใส่กล้วยนะฮะอันนี้เราก็จะทำแบบดีๆนะฮะดูฝีมือการตัดใส่กล้วยลงไป แล้วก็มีโกโก้นี่เป็นผงโกโก้นะฮะของโอวัลตินนะครับเป็นโกโก้แท้ 100% นะคือมีกล้วยหอมแล้วก็ต้องมีโกโก้นะฮะโอ้โหกลิ่นหอมนะฮะเหมือนทำเค้กเลย สุดท้ายนี้ก็คือกะเพราครับนี่ฮะผัดกะเพรานะฮะ <laughs> รู้กินได้หรือเปล่านะฮะ แต่ผมว่าดูทรงแล้วน่าจะอร่อยนะ จะเป็นแบบอารมณ์แบบหมูหวานนะฮะใครเคยกินหมูหวานบ้างนี่แหละฮะ สูตรหมูหวานแน่นอนคือใครดูอยู่นะครับใครดูอยู่ถ้าสนใจสูตรนะฮะก็เอาไปทำขายได้ครับผมไม่ห่วงตอนนี้กลิ่นรสชาติเหมือนแบบพริกเผาอะ เหมือนกินเคฟญี่ปุ่นนะอารมณ์แบบมีทั้งเผ็ดทั้งหวานอะ หอมเป็นกลิ่นกล้วยด้วย นี่ฮะดูนะครับสภาพ on top ของลอสซานโตสนะครับ3นะครับนี่มีไข่ดาวแล้วก็ต้องมีไข่มุกนี่ฮะต้องตีไข่มุกก่อนนะครับนี่ฮะโรยลงไป เรียบร้อยครับ
คืออันนี้เป็นเมนูที่2ครับบอกแล้วว่าเฮี้ยกว่าอันแรกเยอะเลยนะฮะคือถ้าไม่มันเป็นแบบมันเป็น honey toast มันเป็นโรตีมันเป็นเครปเนี่ยมันจะโอเคที่มันไม่ใช่แบบมีตูดไก่หรือว่ากระเทียมอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นของหวานที่แบบโอเคอ่ะแต่นี่คือแบบ แล้วมีการบอกว่าไม่หวงสูตรใครจะเอาไปทำวะถามจริงอ่ะเดี๋ยวให้รสชิม
คืออยากให้ชิมแล้วบอกตามตรงเลยว่ารสชาติเป็นยังไงนะไข่มุกสักลูกแล้วกันไข่มุกยังไงไข่มุกดีมากครับร้อนไหมครับ
รสชาติ
คือก็พูดไม่ออกนะครับผมแสดงว่าแบบ
รสชาติทั้งหวานและกลิ่นกล้วยมาเต็มมาเต็มจริงๆครับแล้วแบบอธิบายไม่ถูกเลย <laughs> ไม่รู้จะอธิบายคำไหนตีกันมั่วหมดแล้วตอนนี้ทั้งแบบน้ำผึ้งกล้วยโหไข่มุกอีกสูตรไก่อีก
นะฮะ
ไม่มีคำบรรยายครับผม
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ไม่น่าถามคะแนนนะครับอันนี้
หลังจากที่จิมชิมทั้ง2จานแล้วนะครับทั้งเมนูแรกแล้วก็เมนูที่2เนี่ยอยากให้LOSSANTOSให้คะแนนหน่อยครับอันเนี้ยเต็ม10ได้ประมาณเท่าไหร่
อันนี้ถ้าเปรียบเทียบแค่2อย่างนี้ครับอันนี้สัก5
อุ้ย5เลยเหรอ
อย่างน้อยอ่ะมันพอกินได้มากกว่าอันนี้แน่นอนอันนี้คือ ไม่น่าถามถึงคะแนนก็ไม่น่าจะได้นะครับวันนี้
เฮ้ยแต่อันนี้ถ้าไม่รู้ส่วนผสมหน้าตาดีนะดูโอเคอ่ะอาจจะดูเหมือนลาบแต่ว่ามันก็ดูดีแต่นี่คือมึงไม่ผ่านตั้งแต่หน้าตาแล้วอย่างเหี้ยเลยเอาวันนี้ขอบคุณLOSSANTOSด้วยแล้วกันนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจนะฮะก็ลืมติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับครัวแมวทอง
ครับ
EP ต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ